แผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาลัยเทคนิคนครายนกร ครูประจำแผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ นางจงจิตบุรณศรี หัวหน้าแผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ นางสาวสิริกัญญาคำนนท์ครูประจำแผนกวิชา นางสาวนฤมลผลจันทร์ ครูประจำแผนกวิชา นายกุลเมธปัญญาทิพย์ ครูประจำแผนกวิชา นางสาวณัฐนันท์ศรีสวย ครูประจำแผนกวิชา หลักสูตรที่เปิดสอน ประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ปีที่ 1-3 ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ปีที่ 1-2 รายวิชาที่เรียน การจัดการฐานข้อมูล การสร้างเว็บ ตัดต่อภาพวิดีโอ การเขียนโปรแกรม ระบบเครือข่าย สร้างแอปพลิเคชัน แนวทางการประกอบอาชีพ โปรแกรมเมอร์ นักออกแบบเว็บไซต์ ผู้ดูแลระบบเครือข่าย ช่างซ่อมคอมพิวเตอร์ ปรัชญาแผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศใฝ่รู้เทคโนโลยีรอบรู้วิชาการมีคุณธรรมนำองค์ความรู้สู่การปฏิบัติจริง Learning Technology Academy Knowledge with Moral and Putting it into practice.